เมื่อความเร็วเปลี่ยนแปลงตามปริมาณพื้นฐานของการเคลื่อนที่หมายถึงมีความเร่งนะครับ สรุปในเบื้องต้นได้ว่าแรงลัพธ์ ที่กระทำต่อวัตถุจะทำให้วัตถุมีความเร่งครับ เราก็มาต่อกันที่หัวข้อ สามจุดสาม นะครับ จะเป็นเรื่องกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันครับ ก็จะต่อเนื่องกับกฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งเลย เรามาดูกันนะครับ สรุปกฎข้อที่หนึ่งสั้นๆก่อน แล้วผมจะขยายความหมายของกฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งให้คุณเห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับกฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่ง ก็จะเป็นกฎในกรณีที่ไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุ เดี๋ยวผมจะเพิ่มคำบางอย่างนะครับก็คือกรณีนี้เป็นกรณีที่ไม่มีแรง ผมขอเว้นที่เอาไว้นิดนึงนะครับ ไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุ ซึ่งแรงเนี่ยเราก็จะใช้เป็นตัว F ก็คือมาจากคำว่า force นะครับ เป็นปริมาณเวกเตอร์ก็มีลูกศรนะครับ มีแรงเป็นศูนย์ครับ ก็คือไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุ เราบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมีสภาวะของวัตถุที่เกิดขึ้นได้สองสภาวะถ้าวัตถุหยุดนิ่ง นะครับ วัตถุก็จะ หยุดนิ่งต่อไปนะครับ แต่ถ้าวัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่ล่ะนะครับ ถ้าวัตถุกำลังเคลื่อนที่อยู่ สิ่งที่เราได้จากกฎข้อที่หนึ่งก็คือวัตถุก็จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็ว v คงตัวนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะขอขยายกฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งให้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ซึ่งมันจะมีผลต่อการวิเคราะห์การเคลื่อนที่ในส่วนต่อไป ผมขอพิจารณากรณีเดียวแล้วกันกรณีที่วัตถุหยุดนิ่งนะครับ เอาเป็นกรณีง่ายๆแบบนี้ สมมุติว่าอันที่หนึ่งนะครับ ถ้าเรามีวัตถุอยู่ นะครับ เป็นวัตถุตอนนี้ผมใส่เป็นมวลแล้วกัน เรารู้แล้วนะ มวลก็คือการวัดปริมาณความเฉื่อย ก็คือแทนด้วยตัว m นะครับ ถ้าเรามีวัตถุอยู่ แล้วก็วัตถุของเรานะครับ อยู่นิ่งๆนะครับ เราบอกว่า เมื่อไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุเลย วัตถุก็จะคงอยู่นิ่งๆต่อไปนะครับ ซึ่งในกรณีแรกอันที่หนึ่งนะครับ ผมเอาเป็นกรณีที่ไม่มีแรงกระทำต่อวัตถุเลยครับ ไม่มีแรงเลยสักแรงเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวัตถุอยู่นิ่งก็จะอยู่นิ่งต่อไป อันนี้ก็คุณน่าจะใช้ประสบการณ์จากชีวิตประจำวันในการระบุได้นะครับ ส่วนกรณีที่สองขอขยับมาตรงนี้หน่อยหนึ่ง กรณีที่สองนะครับ เราลองมาดูกัน วัตถุ นะครับ อยู่นิ่งๆครับ ใส่เป็นตรงนี้แล้วกัน หยุดนิ่ง จากนั้นเนี่ยผมบอกว่าถ้าผมมีฝาแฝดสองคนนะทำอะไรเหมือนกันทุกอย่างมีฝาแฝดคนที่หนึ่งครับ บอกว่าออกแรงผลักวัตถุไปทางขวาด้วยแรงที่มีขนาด F จากนั้นผมเอาฝาแฝดอีกคนหนึ่งครับ ออกแรงผลักวัตถุเดียวกันเนี่ยไปทางซ้ายด้วยแรงที่มีขนาด F เท่ากันใช้ตัวอักษรนะใหญ่เท่ากันลูกศรยาวประมาณว่าเท่ากันสิ่งที่คุณเห็นก็คือคุณจะเห็นได้ว่าวัตถุที่เคยหยุดนิ่งตอนนี้มีแรงมากระทำสองแรงแต่วัตถุก็ยังคงหยุดนิ่งต่อไปนะอันนี้คุณใช้ประสบการณ์จากชีวิตประจำวันได้นะมีสองคนออกแรงผลักไปทางนี้คนหนึ่งทางนี้คนหนึ่งผลักด้วยแรงเท่ากันวัตถุมันก็หยุดนิ่งเนี่ยมันไม่ไปไหนแหละนะครับคุณจะเห็นว่ากรณีนี้ถึงแม้จะมีแรงกระทำต่อวัตถุวัตถุที่หยุดนิ่งก็ยังคงหยุดนิ่งต่อไปซึ่งเป็นไปตามกฎข้อซึ่งเป็นไปตามข้อความของกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันคุณจะพบว่าในกรณีนี้เนี่ยมันมีแรงกระทำครับแต่ว่าเนื่องจากแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์เมื่อคุณรวมแรงสองแรงนี้เข้าด้วยกันนะครับซึ่งเป็นแรงที่มีขนาดเท่ากันมีทิศตรงกันข้ามเมื่อคุณรวมแบบเวกเตอร์ก็จะได้ศูนย์เพราะฉะนั้นกฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งของนิวตันที่บอกว่าไม่มีแรงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าไม่มีแรงเลยนะ แต่หมายความว่าถึงแม้จะมีแรงกระทำแต่เมื่อคุณรวมแรงแล้วเนี่ยเป็นศูนย์ก็จะเป็นไปตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันมันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าแรงที่บอกว่าไม่มีที่ว่านี้เนี่ยความหมายคือเป็นแรงรวมนะครับถ้าไม่มีเลยคุณรวมก็เป็นศูนย์อยู่แล้วแต่ถ้ามีแรงนะครับไม่รู้ว่ามีกี่แรงก็แล้วแต่เมื่อคุณต้องรวมแรงแบบเวกเตอร์แล้วรวมกันปุ๊บมันก็เป็นศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยคำว่าไม่มีแรงจริงๆแล้วเราจะเพิ่มคำพูดเข้าไปนะครับว่าเป็นแรงลัพธ์นะครับ หมายความว่ามีกี่แรงก็แล้วแต่คุณต้องรวมกันให้เรียบร้อยแล้วมันจะเป็นศูนย์ซึ่งในกรณีก็จะมีความหมายว่าอาจจะมีแรงได้หลายแรงคุณต้องทำการรวมแรงก็คือการใช้ซิกมานะครับซิกมา F ก็คือแรงรวมทั้งหมดนะครับจะต้องเป็นศูนย์นี่คือกฎการเคลื่อนที่ข้อที่หนึ่งของนิวตันที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจากตัวอย่างตรงนี้คุณก็จะเห็นภาพที่ชัดเจนเพราะงั้นถ้าสมมุติว่าผมเพิ่มเติมขึ้นไปอีกนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีอีกหนึ่งแรงล่ะเป็นแรงอย่างนี้ ถ้าวัตถุที่หยุดนิ่งอยู่แล้วจะหยุดนิ่งต่อไปก็แสดงว่าต้องมีอีกแรงหนึ่งที่ตรงกันข้ามกระทำบนวัตถุเดียวกันมีขนาดเท่ากัน อย่างนี้นะครับคุณก็จะเห็นได้ว่าถ้าเป็นกรณีแบบนี้แล้วแล้วก็นะครับ แรงนี้ กับแรงนี้รวมกันก็เป็นศูนย์ แรงนี้กับแรงนี้รวมกันก็เป็นศูนย์เพราะงั้นก็จะได้ว่าซิกมา F ทั้งหมดเป็นศูนย์ครับก็จะเป็นไปตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันก็คือว่าถ้าวัตถุหยุดนิ่งก็ยังคงหยุดนิ่งต่อไปถ้าวัตถุเคลื่อนที่ก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว v คงตัวไม่เปลี่ยนแปลงโอเคนะครับเพราะฉะนั้นสรุปว่ากฎข้อที่หนึ่งของนิวตันผมขยายนะว่าเป็นกฎที่ไม่มีแรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุนะครับ อาจจะมีแรงก็ได้แต่รวมแบบเวกเตอร์แล้วจะต้องเป็นศูนย์โอเคครับนี่กฎข้อที่หนึ่งคราวนี้มาดูกฎข้อที่สองกันต่อ นะก็จะเห็นได้ว่าผมขยายมาตรงนี้คราวนี้มาดูกฎข้อที่สองก็คือเป้าหมายของเราในหัวข้อนี้นะครับกฎข้อที่สองกฎข้อที่สองของนิวตันเนี่ยก็จะมีความหมาย ถึงกรณีที่มีแรงกระทำต่อวัตถุซึ่งหมายความว่าแรงลัพธ์นะจะมีกี่แรงก็แล้วแต่เมื่อคุณรวมแล้วเนี่ยแรงมันต้องไม่เป็นศูนย์ครับ นะเห็นว่าต้องชัดเจนอย่างนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณมีแรงกระทำแต่ว่ารวมกันแล้วเป็นศูนย์มันก็จะเป็นไปตามกฎข้อที่หนึ่งแต่คราวนี้ไม่ว่าจะมีกี่แรงก็แล้วแต่รวมกันปุ๊บไม่เป็นศูนย์อันนี้คือกฎข้อที่สองเราจะมาดูว่ากฎข้อที่สองเนี่ยเมื่อมีแรงลัพธ์ที่ไม่เท่ากับศูนย์กระทำต่อวัตถุจะเป็นยังไงบ้างเราดูง่ายๆแบบนี้นะครับสมมุติว่าผมมีวัตถุมวล m อยู่ แล้วก็กำหนดให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยอัตราเร็ว v นะครับ จากนั้นเราลองใส่แรงกันนะสมมุติว่าผมใส่แรงในทิศนี้นะครับ เป็นแรงลัพธ์เห็นไหมผมเขียนอย่างนี้เห็นไหมครับ มีแรงลัพธ์ค่าหนึ่งที่ไม่เป็นศูนย์ไม่ได้เขียนแรงใดแรงหนึ่งนะแต่หมายถึงว่ามีทั้งหมดกี่แรงก็ไม่รู้รวมกันปุ๊บไม่เป็นศูนย์นะสิ่งที่เราบอกได้ก็คือว่าเมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยอัตราเร็ว v แล้วผมใช้แรงกระทำไปทางขวานี่คือผลักไปทางขวาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวัตถุก็ยังคงเคลื่อนที่ไปทางขวาแต่ว่าจะเคลื่อนที่แล้วเร็วขึ้นเรื่อยๆครับอันนี้คุณสามารถบอกได้จากชีวิตประจำวัน เร็วขึ้นเรื่อยๆซึ่งหมายความว่าอะไร หมายความว่าความเร็วเปลี่ยนนะครับ ก็คือความเร็วเปลี่ยนขนาด แต่ไม่ได้เปลี่ยนทิศนะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับเราก็ให้วัตถุเดิมเนี่ยแหละ วัตถุมวล m ผมก็กำหนดให้เคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยอัตราเร็ว v นะครับแล้วก็ จากนั้นผมก็เปลี่ยนนะครับใช้แรงเหมือนกันก็เปลี่ยนให้แรงกระทำไปทางซ้ายที่ตรงกันข้ามกับการเคลื่อนที่ของวัตถุแบบนี้ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถบอกได้จากชีวิตประจำวันของเราก็คือว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาแต่เราออกแรงผลักไปทางซ้ายต้านเอาไว้วัตถุก็จะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ ซึ่งก็จะหมายความว่าความเร็วมีการเปลี่ยนแปลงอีกเหมือนกันก็คือขนาดลดลงครับ และกรณีสุดท้ายนะครับขอขยับขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง ผมวาดเป็นสามมิติแล้วกันนะครับก็คือแบบนี้ วัตถุก้อนเดิมเนี่ยแหละมวล m แล้วก็กำลังเคลื่อนที่นะครับกำหนดให้เคลื่อนที่ไปทางขวา ด้วยอัตราเร็ว v แต่คราวนี้ผมใช้แรงกระทำต่อวัตถุนะครับเปลี่ยนไปก็คือใช้แรงกระทำในทิศอย่างนี้ อันนี้คือแรงลัพธ์นะเวลาเราพูดถึงแรงเนี่ยคือแรงลัพธ์นะครับ ที่ไม่เป็นศูนย์นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาแต่ผมผลักวัตถุไปทางนี้ก็เหมือนตัวคุณนะคุณลองนึกภาพคุณกำลังวิ่งไปทางนี้อยู่มีคนมาผลักคุณไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นคุณก็จะ เปลี่ยนทิศทางครับตีโค้งไปทางด้านนี้ เห็นไหม คุณก็จะเปลี่ยนทิศทางเพราะงั้นเราก็บอกได้ว่าในกรณีนี้เนี่ยคุณก็จะเปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่ครับ เปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่ ก็คือเคลื่อนที่ตามเส้นที่สีแดงโค้งๆที่ผมเขียนนะครับ เปลี่ยนทิศการเคลื่อนที่ซึ่งถ้าในแง่ของ ปริมาณการเคลื่อนที่ก็คือความเร็วมีการเปลี่ยนโดยเป็นการเปลี่ยนในส่วนของทิศทางนะครับคุณจะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นกรณีไหน อันนี้อันนี้หรืออันนี้ จะสรุปได้ว่าเมื่อมีแรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้ความเร็วเปลี่ยนแปลงทั้งคู่ครับเมื่อความเร็วเปลี่ยนแปลงตามปริมาณพื้นฐานของการเคลื่อนที่หมายถึงมีความเร่งนะครับ สรุปในเบื้องต้นได้ว่าแรงลัพธ์ ที่กระทำต่อวัตถุจะทำให้วัตถุมีความเร่งครับ และนี่คือกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันในเบื้องต้นก็คือระบุได้ว่าเมื่อมีแรงลัพธ์นะครับที่ไม่เท่ากับศูนย์กระทำต่อวัตถุแล้วแล้วก็จะทำให้วัตถุมีความเร่งตามนี้นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ ในวิดีโอต่อไปแล้วกันนะครับเราจะมาสร้างความสัมพันธ์ระหว่างแรงลัพธ์กับความเร่งครับจะมาสร้างความสัมพันธ์ทางคณิตศาสตร์แล้วก็ให้รายละเอียดต่างๆที่ครบถ้วนในส่วนของกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอต่อไปกันครับ